คะ วันนี้พบกับรายการข่าวสีมิติค่ะ วันนี้คุณกิติสิงหาเรื่องไม่อยู่นะคะ พบกับดิฉันแทนค่ะ เป็นเรื่องที่ฮือฮามากๆตอนนี้ในโลกออนไลน์นะคะ ที่กล่าวถึงการเปิดตัวของคลินิกเวชกรรม at Consulting ตรวจการนอนหลับและนอนกรน ฮือฮามากพอๆกับการเปิดตัว ไอโฟน ห้า เลยทีเดียวค่ะ เรามีการสัมภาษณ์สดผ่านดาวเทียมจากต่างประเทศ ขอเสียงปรบมือดังๆของผู้ชมในห้องส่ง ต้อนรับคุณโสพล อาจเกรียงไกรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโสพลยิน
ครับสวัสดีครับ
ยินดีมากนะคะที่ให้โอกาสพวกเราสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
ครับยินดีครับผม
คุณโสพลทราบไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณเปรียบเป็นศาสดาเอ่อคนหนึ่งเลยเทียบเท่ากับสตีฟ จ็อบส์เลยนะคะ
โอ้ขนาดนั้นเชียวเหรอครับ
ค่ะ ความมุ่งหวังในการเปิดตัวคลินิกเวชกรรม at Consulting คืออะไรคะ
อ๋อความมุ่งหวังของเรานะครับก็คือว่าเราอยากให้ทุกคนนะครับรู้จักเรามากขึ้นนะครับก็ เหมือนกับว่าเป็นการเปิดตัวเป็นที่แพร่หลายแก่ทุกๆคนนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการนอนกรนมีพิษมีภัยต่อร่างกายของเราให้มากขึ้นนะครับ
ทำไมเราจะต้องตรวจการนอนหลับนอนกรนด้วยล่ะคะ ในเมื่อปกติแล้วคนทุกคนก็ต้องกรนอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ ทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อนนะครับการนอนกรนนะครับมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆนะก็คือการนอนกรนแบบมีโรคกับไม่มีโรคแต่ที่แน่ๆแหละที่เราทำการตรวจอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่า เอ่อ การกรนที่มีโรคเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราต้องให้ความรู้ความเข้าใจตรงนี้กันให้มากๆยิ่งขึ้นครับ
จริงไหมคะว่าการกรนเนี่ยนำมาซึ่งโรคเอ่อที่เอ่อทำอันตรายต่อสุขภาพหลายๆอย่าง เช่นโรคหัวใจ ความดัน สมองขาดเลือด
อ่าใช่ครับ
ที่คลินิกให้บริการด้านใดบ้างคะ
ตอนนี้ที่คลินิกของเรานะครับก็ให้บริการให้คำปรึกษานะครับให้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ ถ้าเราจะคัดกรองเบื้องต้นนะครับถ้าคนมีอาการมีป่วย ด้านนี้นะครับเราก็จะ แนะนำ ตรวจกับคุณหมอเพิ่มเติมครับผม
คลินิกตั้งอยู่ที่ไหนคะ
คลินิกคลินิกของเรา อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับตั้งอยู่ที่หนองไผ่ล้อมนะครับตรงสามแยกโรงเรียนบวรนะครับ
อื
หาง่ายครับ
มค่าใช้จ่ายแพงไหมคะ
อ๋อค่าใช้จ่ายไม่แพงครับผมราคาย่อมเยาทีเดียวเข้าได้ถึงทุกระดับชนชั้นครับผม
ค่ะเอ่อตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรพอที่จะแนะนำท่านผู้ชมได้บ้างไหมคะ
อ๋อเรื่องของโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ผมขออุบไว้ก่อนดีกว่านะครับอ๋อถ้าอยากได้อยากทราบโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์แปดแปดครับ ห้าเก้าห้าเก้าเก้าเก้าสามนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณโสพลองอาจเกรียงไกรมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เอ่อท่านผู้ชมคะหมดเวลาของรายการข่าวสีมิติแล้วค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ